เอาหมอแคนเก่ง หมอแคน อดิศรศักดิ์ศรีนะครับ ลูกศิษย์หมอแคนทิวลี่เอาสิปรับ ลายสุดสะแนนให้เพิ่นออกเนื่องบ่คันได้ ปานใด เอาเริ่มเลยตั้งแต่เริ่มต้นสุดสะแนน อ่าลองไหมอ่าซ่อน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 มีซ่อนมีนี่เอากดลาลงไหม เออ ซ่อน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 มีซ่อนหลาโดนซ่อนหลาซ่อนหลาแต่ว่ากดมีเข้าไปนำซ่อนหลาซ่อนหลาซ่อน กดโป้พร้อมซ่อนหลา เออนั่นล่ะ ซ่อน เออ ไปจำน้ำเด้อ คุมลมคุมลมให้มันได้คุมลมให้มันได้แต่แทกทางทางลมให้มันสุด นิ้วกับลมบ่ไปพร้อมกันตอนนี้ เฮ็ดนิ้วอ่อนๆเป็นธรรมชาติ ปิดให้มันสนิทนิ้วก้อยนิ้วก้อยปิดสนิท ทางแหง เออนี่แหละเอาสับไหมเปลี่ยนไหม บ่ถือก นิ้วนิ้วนิ้วนั่นบ่ถือกหูหมายถึงว่าความนั่นถือก แต่ว่าเฮ็ดจังไดมันจัง อ่านี่ล่ะเฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันเสื่อมให้ได้ อ่าตาแหละละแหละละไปเลย อ่าเดี๋ยวโตโตเบิ้งครูเด้อโตเบิ้งครู นี่ทั้งกระแทกล้มเข้าไปให้มันชัดเจนแล้วก็นิ้วนี่คมให้มันแน่นให้มันสนิท นี่ เนี่ยสิมี ลาหน่อยนี่ เลอืม ข้างซ้ายตัวนี้คือลูกลูกลูกสับแล้วนี่ แล้วก็บ่ต้องแซ่ดน ไปเลยบัด นี่พยายามเล่นล้มทางเอาสุด ปอดสุดขี่สุดใส่เลย เวลามัน เดียวมันบ่หลายเขาก็บ่ต้องไปเล่นเพลงหยังมากมายเอาแต่ลายเน้นๆให้ฮู้ว่าเขาให้ฮู้ว่าไอ้เฮาออกเนื่อง แล้วก็อวยกับสุดเสนียนเดียว ให้มันลงเสียงเลยได้แล้วเดี๋ยวเล่นแต่ สับเสียงซ้อนหวัน สีหน้านวลแคนส่วนไว้ก่อนสีหน้านวลแคนส่วน หีตรงเอาค่อยทืนก็เลยตัว ประมาณนี้ อืม โอเค